สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการจัดสเปคคอมนะครับ จัดสเปคคอมง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ เข้าแอปเบราว์เซอร์นะครับ ใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วเข้าไปที่ notebookspec dot com slash pc slash spec นะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ครับสำหรับผมลองมาจัดให้ดูครับมั่วๆแล้วกันครับ สไตล์ผมนะครับ สำหรับ ซี พี ยู ผมก็จะใช้เป็น อ่า i ไอ ห้า หกห้า หกห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ครับ แล้วก็เลื่อนมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่เมนบอร์ด เมนบอร์ดนะ เมนบอร์ด เมนบอร์ดนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เมนบอร์ด ผมจะผมเมนบอร์ดนะครับ ผมก็จะใช้เป็น อ่า ตัวนี้แล้วกันนะครับ อะไรนะ จี เอ แซด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ อันนี้เป็นการ์ดจอนะครับ อืม การ์ดจอ ผมก็จะใช้เป็น อ่า อืม ลองดูนะครับ จัดสเปคเฉยๆนะครับ ลองจัดให้ดูนะครับ อ่า อืม จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ รูปไม่ขึ้นนะครับ มันช้าครับ มันใช้เป็นการ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ที ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ หมื่นสามพัน นะครับ นะครับ มวลผลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คืออันนี้เป็นอะไร อาทิตย์นี้เป็น เรียกว่าอะไรนะ นี่เป็นแรมนะครับ แรม แรมก็ผมก็จะใช้เป็น สำหรับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ตัวนี้สิบหกกิกนะครับ ซึ่งเป็น อ่า ฝั่งละแปดกิกนะครับ แปดกิกนั่นแหละครับ สำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับ อืม ผมก็จะเลือกเป็น ราคาถูกๆแล้วกันนะครับ หรือใคร ใช้ เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ ห้าพัน ซี ที ใช้ เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวอื่นก็ได้ครับ ใช้เป็น เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวตัวเมื่อกี้กัน ตัว นี้นะครับห้าร้อยจิก นี้ก็เป็นอะไรเนี่ย สำหรับอันนี้นะครับ อ๋อได ไดผมก็จะใช้เป็น สองร้อยสี่สิบจิกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อย่าเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมจัดมั่วๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่จัด power supply มาดูนะครับ power supply ผมก็จะใช้เป็น เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสอง อี วี โอ เนี่ยตัวนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เผื่อไฟนะครับ อันนี้ก็เป็น เคส เคสนะครับ เป็นเคส เคสก็สำหรับคนที่ชอบสวยๆก็เอาแพงๆไปได้นะครับ อะไรล่ะครับ ผมก็จะใช้เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็อะไรอีก จอ จอ ลืมจอนะครับ จอผมใช้เป็น เอ โอ ซี แอล ไอ ไอ สองพัน สองร้อยเจ็ดสิบหก วี ดับเบิลยู นะครับ เป็น จอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วหรือเปล่าครับ ดูตามนี้นะครับ นะครับ กับงบสี่หมื่นกว่านะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ อันนี้คืออะไรเนี่ยอยากรู้นะครับ ผมก็ไม่เคยจัด นี่นะครับ แล้วก็ไปกด ตรงนี้นะครับ รอนะครับ อธิบายไม่เข้าใจไงก็คอมเมนต์ถามนะครับผม รอนะครับ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะ ว่าจะเร็วหรือจะช้านะครับ อืมรอ มาพอสมควรนะครับ รอไว้ก่อนครับ คลิปนี้นานหน่อยครับนะครับ กี่นาทีเนี่ยโอ้โหหกนาทีเลย อืม นี่ครับก็รอไปนะครับผม เป็นการจัดสเปคเฉยๆนะครับที่มาสอนนะวันนี้อ่ะ นี่ครับตามพอดีเลยครับ ตามนี้นะครับ ครับก็ ลองจัดดูนะครับผม คนมีตังก็จัดสเปคกันแพ้แสนเลยครับผมโอ้ สเปคนี้ครับสุดๆแล้ว ครับสำหรับใครที่อยากเก็บก็กดเก็บสเปคนี้นะครับ ครับเอาไว้ในนี้ไม่ได้นะเนี่ย อ่า สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอ สวัสดีครับผมฝากติดตามและกดแชร์กดไลค์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ